นะฮะคุณนาย I love you นะฮะ I ไม่อยากให้ you waiting นานๆนะฮะ อะไรไหมครับต่ออีกแล้ว อะไรพี่ผม งั้นขอเชิญพี่พิธีกรครับฮะ มาเลยครับ
ตอนแรกจะบอกให้ต้นประมูลตัวเองเลย
ฮัลโหลเช็ค
เอาเลยครับ
จะได้ไม่ต้องเสียแรงพิธีกรไม่ต้องบังเบิงให้คนอื่นเขาว่าด้วย
test 2 1 2 3
งั้นค่าตัวพี่มาให้ผมได้ปะล่ะ
เอาประมูลเลยไหมประมูลเลยไหมแต่เขาตัวข้างหน้านี่ยังไงนั่งกันอย่างนี้เริ่มต้น84
ได้
บาท
ต้นจะไม่ซ้ำแบบเขาใช่ไหมเขาเสื้อไปทั้งสองตัวแล้ว ใช่ป่ะต้นไม่เอาเสื้อ
เอาสิเอา
อ๋อนึกว่าจะไม่เอาเสื้อแล้ว
เพื่อเป็นความเท่าเทียมกันครับ ผมไม่ชอบทำอะไรเกินหน้าเกินตา ตอนแรกว่าจะถอดถุงเท้าให้แล้ว
โอ้ถุงเท้าใส่มาทั้งวันด้วย
น่าเกลียดตะกี้ผมบอกน่ารักอยู่เลย อะไร คิดลิ้นนะคิดลิ้น
เริ่ มเลยฮะเริ่มเลยขออนุญาต84
เริ่ม
บาทครับของต้นครับของต้น
ทำไมต้อง84อ่ะพี่
เอาก็เมื่อกี้บอกอยู่ไม่ได้ฟังใช่ไหม
ไม่ได้ฟังกันเลย
ไม่ได้ฟัง
งั้นเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเลยไหม
เริ่มต้นใหม่แต่แรก
เอาตั้งแต่คชามาร้องตั้งแต่แรกเลย
48เอา48ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นี่โครงการเรา
84
โอเค
84เฉลิมฉลอง
84งั้น
นะครับ มีใครเท่าไหร่ครับธนุครับเสื้อแดงหรือเสื้อดำดี
เท่าไหร่นะฮะ
8,400โอ้โหพี่
โอ้โห
โอ้ยพุ่ง
นี่กะไม่ให้เสียเวลาเลยขัดอารมณ์
ตบเลย
รีบอ่ะพี่
เอาเงินฟาดเลย
รีบนอนเหรอ
8,400 รีบร้องต่อเลยดีกว่า
อยากฟังเพลงต่อ
8,400 ครับ
8,400 ครับ
อยาก
8,400
8,400
ฟังเพลงต่อ 8,400 1 2 3เคาะเลยครับผม
มีไหม
อ๋อเหรอไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอเดี๋ยวข้างหน้าไม่เท่าเทียมอ่ะ
ให้แก๊งอื่นหน่อย
8,400 ใครมีครับเอาไหมฮะมีใครมากกว่านี้ไหมฮะ มีฮะ
เท่า
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ไหร่ครับ
9,000 นะครับ
9,000 โอ้โหได้มาอีกหน่อย
9,000
ไปครับ
นึง
มา 9,000 ละ
9,000 ครั้งที่ 1 9,000
9,000 โอ้นี่ห่างกัน 6
พี่จันจะอะไรพี่จันฮะ 19,900
คืออะไร19,900 19,900
อ๋อ
อ๋อ1,000 อ๋อ
อ๋อ
19,900 เราก็นึกว่าจะหมื่น
10,000
ใช่ใช่เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกัน
แต่ฟังอย่างนี้เราก็โอ้จบเลย
10,000
อ๋อ 10,099
10,099 บาท
โอเค
บาท
ครับ
พี่จันออกคนเดียวเลยนะใช่ไหม
จบไหมฮะจบไหมฮะนุจบไหม จบไหม
จบยัง
จบนะจบนะ
จบนะครับจบไหมจะได้ร้องเพลงต่อ
จบโอเคจบ
จบ
1 2
จบ
จบ
3 เคา
นะครับ
99 นะครับมา
ะ
พี่ต้น
ครับ
ถอดหน่อยดิ
เดี๋ยวผมขอถอดตอนร้องเสร็จได้ไหมผมหนาว
ถอดเลย อ๋อหนาวเหรอหนาวเหรอ
พี่ต้องให้ผมได้อุ่นบ้างอะไรบ้างนะครับ
พี่จัน
อ่ะครับ
อยากฟังเพลงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชิญน้องเต๋าน้องคชาฮะเชิญน้องเต๋าน้องคชาครับผมว่าเขาอยากฟังแล้วล่ะ
อ่ะมาโอเค
เอามา
แต่จะมอบไหมมอบ
มอบ ก็อยากมีอยู่กับพี่เขาอยากฟังเพลง
โอเค
นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็ลองก่อนให้น้องๆ
อีกแค่ 2เพลงครับผมจะไม่รบกวนพี่ไปมากกว่านี้ เยอะๆก็ได้
กีตาร์ครับกีตาร์ครับกีตาร์
เยอะๆต่อไปนี้ต้องเสียตังค์นะ โอเคด้วย
พี่ต้ามาละ
เพลงละ 480,000พี่นุ่นครับ ขอบคุณครับ
เฮ้เฮ้
ครับผมครับ น้องๆเขาใส่หมวกกันหมดเดี๋ยวผมจะสู้เขาไม่ได้ ผิดทางพี่ผิดทาง น้องไม่ช่วยพี่พี่แย่แล้วเนี่ยพี่ตายแล้วนะ โอเคโอเค นะครับ ความหล่อเริ่มสูสียังครับ แต่ความขาวอาจจะสู้ไม่ได้นะฮะ อ่ะ เพลงอะไรครับ พี่นุ่นจัดไปพี่นุ่น ไมค์ยังไม่เปิดครับไมค์ครับ ขอไมค์พี่นุ่นนะฮะไมค์กีตาร์นะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลมายังฮะ
มาเลยฮะมาแล้วฮะ มาแล้ว
เอาเลยเอาเลยอยากร้องกับน้องๆ ถ้าพี่หลุดก็ไม่เป็นไร
ขอโทษพี่
ก็ไม่เป็นไรพวกเราสามคนก็ใช่อ๋อไม่ได้ไม่ได้
พี่